อย่าเปิดฟังเรื่องนี้คนเดียว เพราะหลายคนบอกว่ามีบางอย่างตามออกไปด้วย แล้วคุณล่ะ กล้าเปิดดูจนจบไหม คอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณรู้สึกยังไงหลังฟังคลิปนี้จบ เช้าวันใหม่ที่สดใส หมอกบางๆ ลอยคอเคลียรอบหมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขา หลังจากที่ค่ำคืนพันธะโบราณถูกคลี่คลาย เด็กหญิงแป้งก็หลับแบบสนิท เหมือนไม่เคยเกิดเรื่องใดๆ เธอตื่นมาพร้อมรอยยิ้มจางๆ ที่มิลินไม่เคยเห็นมาก่อน ดาวที่นั่งข้างๆ ถึงกับน้ำตาคลอเบาๆ ยิ้มแล้ว น้องยิ้มแล้วจริงๆ มิลินถึงกับยิ้มทั้งน้ำตา ขณะที่กรกับภานุกำลังเก็บของเตรียมตัวกลับ ค่ายอาสาซ่อมโรงเรียนใกล้เสร็จสมบูรณ์ ราวกับว่าพันธะในใจของแต่ละคนก็เริ่มคลี่คลายไปพร้อมกัน ขณะที่ทุกคนเก็บสัมภาระอยู่ใต้ต้นลั่นทม แสงแดดสาดส่องลงผ่านใบไม้ เบื้องบนกลิ่นดอกไม้หอมจางๆลอยคุ้งอยู่ดีๆ ลมเย็นก็พัดวูบมา ตามมาด้วยเสียงหัวเราะเบาๆ เฮ้อเฮ้อเฮ้อแม่มิลินนี่น่ารักเหมือนเดิมเลยนะ มิลินหันควับก่อนจะต้องผงะวิญญาณของหมวดก้า ยืนกอดอกพิงต้นไม้ ยิ้มเจ้าเล่ห์เหมือนเคย เอ๊ะ พี่หมวดก้ายังอยู่เหรอคะเนี่ย มิลินเบิกตากว้าง ก็แหม ยังไม่ได้บอกรักมิลินเลย เขายักคิ้วให้หนึ่งที ก่อนที่เดินมาเห็นภาพตรงหน้า ถึงกับถอยหลังผงะไปชนกับลังไม้ พี่หมวดก้านี่คิดจะแย่งสาวกับคนเลยเหรอเนี่ย หมวดก้าหัวเราะเสียงทุ้ม แม่มิลิน มีหนุ่มมาจีบแล้วเหรอ จู่ๆลมแรงก็พัดมาอีกครั้ง ก่อนที่จะปรากฏร่างทหารหญิง ในชุดพรางสีกึ่งซีด กึ่งโปร่งใส เดินมาพร้อมแววตาที่เด็ดเดี่ยว แต่แววตาก็ยังมีความหวานและเย็น คุณกรณ์ฉันเฝ้ามองคุณจากวันแรกที่คุณมาถึงหมู่บ้านนี้ ฮะ ผมน่ะเหรอ กรตาโต เธอยิ้มอ่อนๆ คุณใจดี ฉันชอบคุณ โอ้โหวิญญาณจีบผมแล้วครับพี่น้องครับ ก่อนร้องลั่นก่อนจะโดน หมวดกล้าแซวขึ้น เอาน่า อย่างน้อยโลกหน้าก็ยังมีคนรักเรานะ ขณะที่ภานุเดินมาเห็นสองวิญญาณชายหญิง กำลังส่งสายตาหวานเยิ้มให้มิลินกับกร เจ้าตัวก็บ่นงึมงำ แล้วผมล่ะจะมีใครมาจีบบ้างน้อ ไม่ทันจะขาดคำ เสียงหวานๆดังมาจากข้างหลัง นายก็น่ารักเหมือนกันนะ ภานุหันควับ แล้วก็พบกับหญิงสาวในชุดนักศึกษาพยาบาล ผิวซีดยืนส่งยิ้มมาให้ เธอคือวิญญาณที่เคยหลงทางมาตอนแรกของค่าย ทหารพยาบาลที่เสียชีวิตในสนามรบ ฉันเฝ้ามองคุณอยู่ตลอดเวลานะ นายอ่อนโยนมาก เธอยิ้ม ฮะ ให้ตายสิ ผีจีบผมอีกคนแล้วเหรอเนี่ย ภานุอดควรพางยกมือลูบหน้าตัวเอง ยายแก้วเดินมาอย่างสง่างาม แม้หลังจะค่อม นั่งลงข้างเตาเผากลางบ้าน ด้วยสีหน้าที่ยิ้มอ่อนๆ ไม่ต้องกลัวดอกนะ พวกเขาไม่ใช่วิญญาณฆาตกร เป็นแค่ดวงจิตที่มีพันธะ แต่ตอนนี้พันธะปลดออกหมดแล้ว เหลือแค่ความรู้สึกที่ลึกซึ้ง ที่ยังผูกพันกับหมู่บ้านนี้ ยายแก้วหัวเราะเบาๆ ฮึฮึ บางทีความรักของผีก็ไม่ได้ต่างจากคนเท่าไรนัก รักได้แต่ก็ต้องปล่อยวางได้ ไม่ว่าจากมนุษย์หรือวิญญาณ ถ้ารู้จักคำว่า ปล่อยวาง ก่อนที่ทุกคนจะจากหมู่บ้าน วิญญาณทั้งสามปรากฏตัวที่ชายป่า ยืนโบกมือลาเงียบๆ ขณะที่รถของพวกเขาแล่นผ่าน หมวดกล้าตะโกน ดูแลตัวเองดีๆนะ หนูมิลิน ทหารหญิงส่งจดหมายลมบางๆ ตกลงมาบนตักกร พร้อมข้อความว่า ถ้าได้เกิดอีกครั้งขอพบคุณอีกนะคะ ทหารพยาบาลมองภานุแล้วพูดแผ่วเบา ยิ้มให้ฉันอีกครั้งได้ไหม ภานุยิ้มให้อย่างอ่อนโยน ก่อนที่เงาร่างของพวกเขาจะจางหายไปในสายหมอก แวะเที่ยวก่อนกันดีไหม ก่อนเสนอขึ้น ขณะที่พวกเขานั่งอยู่ในรถ ที่ไหนดีล่ะคะ มิลินถาม เข้าตัวเมืองกาญกันไปเลย ไปเดินเล่นสะพานกันกินหมูปิ้ง แล้วแวะเล่นน้ำตกกันสักหน่อย จะได้ล้างพลังงานผีออกมาจากตัว ดาวถึงกับหัวเราะ แต่ถ้าเจอผีอีกล่ะคะจะทำยังไง ก็จีบเลยสิ จีบเขากลับไปเลย ภานุพูดหน้าตายเสียงหัวเราะดังขึ้นระงมในรถ ระหว่างที่ล้อหมุนจากหมู่บ้านมุ่งหน้าสู่เส้นทางใหม่ ร้านกาแฟริมทาง กลางธรรมชาติ ดนตรีเบาๆลอยลม เสียงนกร้องในป่ารอบข้างๆ ภานุนั่งมองมิลินที่ยืนถ่ายรูปต้นไม้ ลินรู้ไหม พี่ไม่ได้กลัวผีหรอกนะ ฮะ มิลินหันมา พี่กลัวอย่างเดียว คือลินหายไปจากพี่ มิลินถึงกับหน้าแดง พี่นูพูดอะไรอ่ะ ลินเขินไปหมดแล้วนะคะ ดาวที่นั่งอยู่ใกล้ๆ ถึงกับขัดจังหวะ แฮม แม่กาแฟร้านนี้มันดีจังเลยเนาะ ไม่ต้องใส่น้ำตาล ไม่ต้องใส่นมเลยล่ะ แค่นี้ก็หวานหยดย้อยไปหมดแล้ว พวกเขาพากันหัวเราะในคำพูดของดาว เขาพากันมองย้อนกลับไปยังเส้นทาง ที่ผ่านเรื่องราวสยองขวัญ ความกลัว ความรัก และเสียงหัวเราะ แม้ค่ายจะจบลง แต่ความทรงจำยังคงอยู่ในใจของทุกคน แม้พันธะจะสิ้นสุด แต่สายใยก็ยังเชื่อมโยง และเรื่องราวบทต่อไปจะเริ่มต้นหลังจากที่พวกเขาเดินทางกลับ พร้อมหัวใจที่แข็งแกร่งกว่าเดิม จบไปแล้วนะคะกับมิรินตัวป่วนภาค 6 เรื่องราวของมิลินจะเป็นยังไงต่อไป ติดตามได้ในภาค 7 กับหมู่บ้านในหมอกนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาด EP ต่อไปนะคะ แล้วพบกันค่ะ